ผักสวยๆครับ สวิตชาร์จสวยๆครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม สวิตชาร์จสวยๆครับ สวยจริงๆเลย เนี่ยมาแอบในตรงเนี้ย สวิตชาร์จสวยๆครับ นี่ก็สวิตชาร์จสวยๆครับ สวิตชาร์จสวยๆครับ สวิตชาร์จสวยๆสวิตชาร์จสีเหลือง ไอ้นี่ไม่แอบอยู่ตรงนี้นี่เองหนีเลย โอ้ มีแมลงมาแอบอยู่ที่สวิตชาร์จนะครับ เราต้องหมั่นดูนะครับ ศัตรูเขาก็ไม่ค่อยเยอะนะ ขนาดไม่ได้ใส่ยา ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่อะไรนะครับสวิตชาร์จ สวยครับ สวยมาก สวิตชาร์จสวยมากเลย นี่เขาจะมีแมลงนี่มาเกาะนะครับเนี่ย ครับ แมลงนี่ชอบมาเกาะสวิตชาร์จนะครับ เขาชอบมาเกาะสวิตชาร์จครับ สวิตชาร์จเหลือง ยังไม่ครบครับยังขาดสวิตชาร์จชมพู สงสัยจะต้องไปหาซื้อมาเพิ่มนะครับสวิตชาร์จชมพูนะครับ อันนี้เป็นสวิตชาร์จเหลือง สวิตชาร์จเหลือง ส่วนนี้เป็นสวิตชาร์จขาวครับ เนี่ยครับ เขาจะขาวเหมือนผักกาดเลย เนี่ยครับ สวิตชาร์จ เนี่ยครับใบเขาก็จะโดนอันนี้จะศัตรูจะกินง่ายนะ ไม่รู้เป็นอะไร อ๋อมีตัวปาดด้วยท่านผู้ชม อุ้ยมีตัวปาดด้วย อู้ มีตัวปาดแอบซ่อนอยู่ด้วย โอ้โอ ตัวเขาเล็กนิดเดียว ท่านผู้ชม มีตัวปาดแอบซ่อนอยู่นะครับ นี่ครับ เอ้า อยู่ให้สบายนะตัวเจ้าปาดนะ เขาแอบอยู่ในเนี่ยเขานิ่งมากเลยนะครับ เขานิ่งมากเลย เขานิ่งมากเลยตัวเขาเล็กนะครับ ตัวเขาเล็กเขาแอบอยู่นะครับผักเคลครับ โตไวมาก เนี่ยผมเก็บเมื่อวาน ผมก็เก็บไปทานนะครับเนี่ยครับผม โอ้แตกยอด โอ้สวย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 ผักเคล สวยมาก พันไดโนเสาร์ด้วยใบหยิก นี่เขามีไอ้นี่ด้วยเขามีเพลี้ย อ๋อ เขามีเพลี้ยด้วย จะต้องหาอะไรมาฉีดพ่นแล้วนะเนี่ยเพราะว่าเพลี้ยลง โอ้ไม่ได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 ้เพลี้ยลงตัวนี้เป็นไงบ้าง ตัวนี้เป็นไงบ้าง มีเพลี้ยไหมเอ่ย ไม่มีเพลี้ยแต่โดนกัด ต้นนี้กรอบมากนะครับท่านผู้ชมรสชาติมันๆนี่ไงนี่ไงศัตรูของเขาโอ้ตั๊กแตน โอ้คุณตั๊กแตน โอ้ตั๊กแตนเขาชอบ โอ้ตั๊กแตนเขาชอบนี่เองรู้แล้ว ตัวนี้กำลังสวยครับ ตัวนี้กำลังสวย เฮ้ยอย่าเพิ่งเพลี้ยลงนะ เพลี้ยอย่าเพิ่งลงนะ เดี๋ยวต้องหาวิธีกำจัดเพลี้ยนะครับ ท่านใดมีวิธีกำจัดเพลี้ยก็แนะนำได้นะครับ มาขึ้นเพลี้ยมาขึ้นตรงที่ต้นสวยๆด้วยนะ มาขึ้นตรงต้นสวยๆสะพานไดโนเสาร์ด้วยนะ เนี่ยครับ บังอาจตะกแตนตัวเนี้ย เนี่ยครับเนี่ยแต่ตัวเนี้ยเขาชอบมากินผัก เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เหอะ ตัวนี้โตมาก ตัวนี้โตมากเลยนะครับตัวนี้นี่เขายังไม่ขึ้นสูงนะแต่เขาแตกตาเขาแตกกิ่งออกเยอะเลยนะครับ เขาแตกกิ่งออกเยอะเลย แตกกิ่งออกเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับผม ผักเคียว ผักเคียวนะครับผม เขาแตกกิ่งออกเยอะเลย ผักเคียวนะครับ ผักเคียวแตกกิ่งออกเยอะเลย ตัวนี้คะน้านะครับคะน้าปูเล่ อายาโดนหนอนเจาะแล้ว เนี่ยต้องหมั่นดูนะครับผม ต้องหมั่นดูนะครับเห็นใบสวยๆแต่ว่าหนอนโดนเจาะแล้วแต่ว่ายอดของเขาโดนเจาะแล้วนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มี พวกหนอนนี่ก็เหลือเกินนะ มาเจาะไอเรายิ่งไม่ชอบฆ่าสัตว์ด้วยดูครับมาเจาะโอ้ เละหมดเลย ไอเรายิ่งใจดียิ่งมาทำลายผักของเราอีกนะ เราใจดียิ่งมาทำลายผักของเราอยู่ จะทำยังไงดีเนาะคราวนี้ดู เขาเจาะกินยอดหมดเลยนะ ไม่อยากฆ่าสัตว์ด้วย แต่สัตว์มันใจร้าย สัตว์มันใจร้ายไม่รู้ทำยังไงดี สัตว์มันใจร้ายนะครับ สัตว์มันใจร้าย <coughs> ใจไม่ดี ในเมื่อเขาเป็นสัตว์ใจไม่ดีแล้วทำไงดีท่านผู้ชมดู เอาซะ โอ้เหี่ยวเลย อ้าวมะเขือ ทำไมเป็นเช่นนี้ ทำไมไม่ล่ะ เพราะอะไรอ่ะ ตัวนี้ยังอยู่ ตัวนี้ยังอยู่ แต่อันนี้เน่าละ นี่เน่าละ เน่าไปแล้ว อันนี้ขึ้นช่ายนะครับผม ขึ้นช่ายสวยๆต้นเดียวนะครับ ขึ้นช่ายสวยๆต้นเดียว ขึ้นช่ายสวยๆครับเมื่อเช้าก็ เอาไปใส่มาม่าแล้วครับ เมื่อเช้าเอาไปใส่มาม่าแล้วว้าพริก ก็เน่าครับท่านผู้ชม ดู เราไม่ใส่ยาไม่ใส่ปุ๋ยมันก็เน่านะครับ เน่า พริกเน่าครับโอ้แย่เลย แย่เลย ดีแต่ผักหวานนี่แหละที่ยังโอเคอยู่ ดีแต่ผักหวานที่ยังโอเคอยู่ กำลังแตกยอดนะครับ กำลังแตกยอดยังโอเคอยู่นะผักหวานนะ แตกยอดดีครับ ผักหวานนี่ยังโอเคอยู่นะครับศัตรูเขาน้อยนะครับ ศัตรูเขาน้อยนะครับ โอ้ยผึ้งเกาะลำไย ผึ้งมากินน้ำลำไยครับ โอ้ ไม่รู้เขาทำรังตรงไหนของเขานะเขามากินน้ำลำไยเต็มเลย โอ้ ดูครับ ผึ้งมาเกาะเต็มเลยเขามากินน้ำลำไย อ้าวช่วยกันผสมพันธุ์นะขอให้ลำไยดกๆนะ ขอให้ลำไยดกๆนะ ช่วยกันผสมพันธุ์นะ โอ้ผึ้งเต็มหมดเลยท่านผู้ชม โอ้โหผึ้งเต็มหมดเลยไม่ได้สังเกต โอ้โหผึ้งเต็มหมดเลย โอ้ปีนี้ถ้าทางลำไยจะดกนะครับ เพราะว่าผึ้งเขามา เกาะเต็มเลยนะครับอ๋อ ผึ้งก็ตัวน้อยนะไม่ใช่ผึ้งตัวหลวงผึ้งน้อยๆผึ้งน้อยๆนะครับเขามาเกาะดอกลำไยครับ เขามาเกาะดอกลำไยครับโอ้ โอ้เพิ่งสังเกตเห็นเพิ่งสังเกตเห็นผึ้งเยอะแยะเลย โอ้เพิ่งสังเกตเห็นนะครับ โอ้เพิ่งสังเกตเห็นเพิ่งสังเกตเห็น โอ้ โหเต็มเลย ผึ้งมาเกาะ ผึ้งมากินน้ำลำไยครับเต็มเลยครับ โอ้โห โอ้ผึ้งเต็มหมดเลย โอ้ ผึ้งเต็มหมดเลย โอ้ปีนี้ท่าทางจะได้กินลำไยแฮะ โอ้เต็มหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่แค่ผึ้งนะผีเสื้อด้วยนะ ทั้งผึ้งทั้งผีเสื้อนะครับ ทั้งผึ้งทั้งผีเสื้อนะครับท่านผู้ชม โอ้ สวยสวยสวย